อีกยังคือเห็นแวบๆคือว่าใส่แอนเวนนิ้วนางแล้วบาดนีอ้อนยูคนะือเบิ่งเด้อไหร่อ่ะเบอร์ี่เ่ะอืมตะเออสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอรสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง y o ยูทูบเบนไนนภา Channel คือเก่าเช่นเคยโดยพบพ่อกันก็เบนไนน่าพามื้อนี้เนาะกะช่วงเวลายามแรงพี่น้องเอ้ย <c oughs> สถานที่แห่งนี้เนาะลายๆคนก็คือสี่คุณหูคุณตาเ <c oughs> มื่อนี้ก็ได้พาทุกคนเดินทางมาหาน้องเพชรเนาะทุกคนห <c oughs> มูหว่าเ <c oughs> พื่อนชิ่เพื่อนอยู่ซาลิโบโดนพอสมควรแล้วบริมาหาน้องเพื่อนเ <c oughs> มื่อนี้ก็มีโอกาสมีเวลาก็เลยเวะเวียนเข้ามาเบิง <c oughs> จักเป็นจังไดเนาะพี่น้อง <c oughs> บริหินหนาหินตาแต่โดนแล้วเอฟซีลายๆคนเพื่อนกะ ทักทายถามข่าวถามข้าวกันเข้ามาเนาะว่าเป็นจังได้น้องเพจมีครูมีคองระบอดเนาะคือบบเห็นออกซองวะจสะคือสมอยสมินอยู่แม่ในนภา,าเองกับบคอยมีเวลาบบคอยได้ไปทําคลิปช่วงนี้เนาะก็คือได้แจ้งเอฟซีทุกคนคือทุกคนได้หูวเลยแม่นน้นนภากับไปหาเลาะคายเครื่อง่น้องเลย <c oughs> มือนีก้กะสีลองมาหาน้องเพิเ่ง โหสิพ่อหรือ hmm. บ่จังไดกะฝากติดตามฮับ z ม o ในเด้อเนาะาว่าถึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ในนะาผ้าน้ำเน่ที่สำคัญกับผักเบิงโฆษณาให้ในเด้อพี่น้องพอได้มีแห้งกำลังใจให้คลิปตตอตไปโอ้โหตะเวนสาส่ตาจจงได้กะจะเผาถิมพ่อปะกันได้พี่น้องตอนนี้ก็ได้มาฮอหนาบ้านนาเฮือนน้องแพะเลยเนาะบ้าทุกคน น้องเพื่อยู่เพื่อนเจ็บเจอือพี่นอ้อยสาวผมไ่ว้ายอยู่เนาะคันสีมาใจเวนขยันบ่พ่อ,น,อ,อ,น,อน้องเพื่อนหัวลายลีนเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกกันเนานะอยู่อันภาพบรรยากาศยามแรงพี่นอ้องเลยอยู่ตรงไฮตรงหน้าพื่อนเพื่อนอยู่เข้มเข้มตรงหน้าเนาะหรือว,ว่าหน้าตรงนี้กับเข้มบ้าน งัวก็เริ่มสิคารักขเขาแรงเลยพี่น้องเลยอ่ะบอลายใหญ่ห้างเนาะจังใดกะึน้นไปโอ้ไปล่มกันครับน้นนนองแพทย์เพ,พิ่เลยพี่น้องเลยแทนแทนแทนจะเอ๋เนาะมันนี้คือสวยแต่วะสบายดีเอฟซีในน้องแพทย์ดว้สบายดีกะโดนพ่อสมควรเลยเนาะเอมบริพบริพ่อกันเป็นจังไดพี่น้องไล่ไล่คนกะขินหอดกินถึง,น,งน้องแพท ทักทายขามถาทำข้าวทำข้าวอยู่คือเงียบแท้วระสนเนาะไมนในเองก็ไม่มาหานอ้องเพื่อนเป็นยังไงน้องละ่ะเออทุกมือนนี่เห็นยังขดมืนขดมันแหละเน่ประสนในผักโขล,ลนไปไหนเนาะหลังจากเกี่ยวขา้าวเกี่ยวนามแล้วขดเตคขดเตุนแหละ คอดได้ซีหาเมื่อแล้วอืออือปกตินี่เจ้าอก็ไปหน้าบ่โดยไปยีอบอ่บมันนี่นะมืนอี้ก็ไปหากรมาหอนี่ค่ะโอ้ฮันดีเนาะพี่น้องคัน่ามาหาน้องพื้นตนเบ้นกับผพอเนาะโดยอือไปให้ไปหน้าทุกมือแต่ว่าย่ามาแล้งกับเขามานอนบ้านนอนเฮือนโดย,โดยอือชัมม่วโมงนี้ก็ยังเข่ามานอนเพียวบนน้องละ น้อปูเดียกเก่าเอ,อ้เก่าเส้นเคยเนาะ <c ười> <c ười> จังได้สะอันท้าพ่อท้าแม่เพิ่นปไปเข่ามาเลยบ่ปีนี่เพิ่นเขาา่ามาเศร้าดิมาถึงมาตกหลังเทือนตกันพึ่น <c ười> โอ้โลมพัดเลยแบบมันมันเพิงมันเลิกบ่โดยอืมแต่ว่าเขามานอนบ้านนอนเพื่อนนี่รบร่ได้เขาบ่ได้เขานอกจากมีเวียกจะไดนมานอน อนอนหน้าประจำดย <laughs> ยอมมาย่ามแดดก็ยังย่อมแบบว่าน้องเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาไปหน้ามานอนเพือนอ่ะพี่น้องเลยเค,ย,คยไปหอดเธื่อเดียวก็ยังเบิ่ดยอมเลยไ,<ม>ไกโย่โพดมันไก่เนาะ <laughs> ทางขดพุ่นขดพี่เนาะจากไหนได้ยังกินข่าวแรงมาเนี่ยไ้กิน บร่ได้กินบม่ได้กินขาเลยทุกคนว่าน้องเพ็ทผอมลงหมดทุกคนกินข้าวมาแต่หน้าละยาบริวารยังไดกินมาแต่หน้าไรก็ยาเป็นคนที่ว่าบบมักพกบบมักถือบ่โบมักพกมักกินไรยางแต่โตโดดๆนะค่ะอ๋อถ้าเป็นข่อยนี่โอ๊ยมาเผื่อชิงหอดบ้านย่างก็ย่อยไปแล้วเนาะกินอยู่หน้าไรย่างมากนะยาคือเกา นี่น้องเปิ้นอาจจะสิ้นนะั่แหละเนาะถ่ายเปนค่อยเนี่ยโอ้กินแล้วก็ถือว่าพร้อมแล้ว <c oughs> มาไปกินยามะแรงอีกนะ <c oughs> อืมเป็นแังได้ใน้องละ่ะเรื่องเรื่องความหากักเรื่องหัวใจนี่ปัจจุบันนี่มีคนโอ้คลมอยู่บ่มีมีเลยโดยอืมเป็นน้ำยางน้องละ่ะ อ้าบอแจ็คก็เ,ออเปลี่ยนนะฮาบอได้ถ่ายคลิปด,ด้วยว่าลังคนเขาอาชิคืดว่าหามีแฟนแล้วโอ้อโอาาโอ,อาซิมนะาแม่เนาะเพราะว่าแต่ก็ยังคิดว่าโอ้น้องแฟดมีคนล้มหรือบอสันเนาะคือบอคอยห็นออกอันซ่องใดเนาะดยหลังจากที่เอ่ยมหาเจ้านี่เจ้าได้ถ่ายคลิปน้ำซ่องใดยอยู่บอดได้ถ่ายอยู่มือวานถ่ายวานนี้อืมอืมอันนี้ก็ออกคลิปอยู่เนาะ เธอถึงได้ทายเทยอหนึ่งแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ลงเลยหร็วอย่างไรตัวมันจะบอได้ตัวอลยโบนาสีเสือเนาะทุกคนปูจบปูงามปานนี้บ่มีคนโอ้คนลมเพื่อออกคลิปอยู่อั่า่ทันมีคนทักว่นะมันกขนาซีิเน้นนั่นหรอที่เอื้อทายไปเมื่อก่อนนี่ยกะมี ได้ห้ย่องทางที่ต่อไปกับหลายคนอยู่เนาะเพื่อนทักมาอยู่บอกทางเฟซเพื่อนบอกกับเอ้ยว่าอ่นน้องน้องมาท่านห้าเป็นเพื่อนนะนะบ่เห็นนะบ่เห็นบอืกลองเขาไปเจาะเบิ่งอยูบ่บอกเฮากระดิ่งคูมือเนาะอ๋ออันนี้ก็จะมีหลายเฟซบ่หรือย่างไ๋มีสองเฟซอืม แมว่าสลับเฟสหลินบรดีว่าหลินครอบคู่กันหลินคู่กันเลยโอ้คันว่าสลับหลินยังว่าแย่นแบบเวลาช่วงที่เพิ่นนั่นยันมาเขาบอดีหลินนี้ยนะด้อแต่โบเห็นเป็นมานังโบเห็นเอ้ยเนาะหนุ่มคนใดที่ว่าอยากล้มกับน้องแพจกะลองลองเพิ่มเพื่อนเขาว่าไม่เนาะลองทักมาปัจจุบันนี่ว่างดิว่างตลอดจักเปอร์เซ็นต์นึงละร้อยโอ้ว่างร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อย ทางสะดวกเนาะ <laughs> สำหรับหนุ่มคนใดที่ว่าสนใจลได้คนกา่าแปลกใจเนาะว่าเป็นจังได้น้องแพทคือว่าเห็นเปิดอกเปิดใจหาผู้หาข้องแต่โดนแล้วยังบ่ท่านเมียนว่าภัยถือใจโบสนเนาะหลังจากที่ว่าห <laughs> ลังจากที่ว่าอกหักมากอลายเทือเนะน้องแพทสองเทือ่สามเทือ่อนี่แหละเนาะอืมบัดมาหลังจาก เออเปิดใจครับคนใหม่เขามาคมมาคุยข้างชุดท่ายนี่เป็นยังไงแต่ละคนเขามาหาบางคนเขาบ่เขอใจกบางคนเ็า่ากขาใจอืมว,ว่าประมาณใด้นองละบางคนก็บอกว่าอาา่านหนังสือว่าเป็นยังเขียนมากเขียนมากเ,เ,เขากระปกต๊ะแน่นนเขาอ่านบอเป็นะเขาจะเขียนไว้ค่ะโอ้โอ้โอ้แบบว่าเพื่อนทักมาหาน้องแต่ว่าพิมพ์เป็นตัวหนังสือมา ทางน้องนี่ก็อ่านบอกนะเนาะก็คือได้แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปแรกๆที่ว่าถ่ายทํานองนะเนาะบัดพอน้องอัดเชยงไปหาเพื่อนน้องได้บอกเพืนาา่นมาว่าน้องอ่านชื่อบอกได้บอกแต่ว่าเพื่อนก็นยังเขียนมาตาิดต่อเข้าก็เลยมาตอบไปอ๋อกาย่าเพื่อนนะอเนาะเพื่อนอาจจะบ่ได้อยากคุยกับเขาอยูนีนะแบบแค่ทักแกล้งล่นนะเนาะ ถ้าคนเฮาอยากคุยน้ำมันรีกอะทรงก็ความเสียงมากก็ได้เพราะว่าน้องก็แจ้งไปเลยว,ว่าอา่านหนังสือบอกเนาะอ้ยอือก <c ười> ็มีอยู่บ้านางแบบว่าคนทักมาว่าแบบทางลบแบบเจ้าเปิดใจขึ้นไเห็นสมบังแจ๊กเทืาอ,อย่างประมาณนี้อบเคยมีเลยอืมบบมีดีอ,อดยู่เนาะเพื่นเะพิ่นก็เข้าใจนะบางคนบบางคนเจอไลน์ได้แบบว่า ทักมาว้าไอ้ห้าลบๆปะนะคิดว่าน้องเพิ่นโอ้ยมีไพเป็นตัวเป็นตนระวบ้อ่ไะเด้มาเยี่ยมมายามติดนเลยว่ะใด้ซีมีข่าวดีแล้วบ่าฉันเนาะสรุปบมีไผถึกใจเลยเป็นบ่โอยบอรมีอเอฟซีเริ่มปวดหัวแล้วไม่ได้ยถามบกวนเนาะ คือแบบว่าคนที่ว่าทักมาลมแบบว่าทุกมือทุกมือนี่บ่มีบ่เรือยังไงนะมันกันลังมือก็มีลังมือก็บ่มีล่งคนกับอ่านแล้วก็บต่ออ๋อแปลว่ามีคนทักทายผ่านผ่านบริมีคนล้มเป็นตัวเป็นตนบ่โดยอืมคนที่แบบว่าเคยแบบหูจักล้มกันที่ผ่านมาได้ใช่ไหมโอ้ยอะไรยังง้เลยอาหมิสมอเลยอืม แต่ละคนสาเหตุที่เพิ่นหายไปนี่เพิน่นได้บอกอยู่บ่บ่แบบบางคนก็เขาบอกว่อาอ่านแล้วสีเปลี่ยนเลอ่อานแล้วก็ตอบเลยไปเลยอ๋อเพิ่นอาจจะแบบโอเคนะเนาะเพิ่นอาจจะอยาก,กได้ครูสิว่าอ่านได้เขียนออกอย่างยังสีบ่เนาะเพิน่นเพิ่นอาจจะฮับในในขอนี่ไ่ได้นะแบบว่า น้องบอกว่าปเป็น,นหังสแบบือ่นก็เงียบไปนะกระบอเป็นยังเนาะทั้งแหวนไอ้เจ้าหู้ซึซึจังไดในคอนี่ที่แบบว่าเขาบอกว่าบเป็นหังสือเลย่นเงียบไปเลยเฮาก็ะหู้ซึพิษอยู่ไม่ยังหรออ่านแล้วคือบตอบตะเก่าลังคุณกระบอกได้ว่าแย่กได้บอกว่าบเป็นหนังสือแล้วคุณก็เขียนหนังสืออันนั้นทงเสียงมาอหู้ซึพิษเนี่ยคือแบบใดควบาหมายแบบใดว่บบามันมันเฮ้ากระบอกได้เหตุอย่างพิษเนาะมันอาจจะเป็นแบบว่าหู้ซึ แบบเสียใจน้อยอย่างประมาณนี้คือสิถืออยู่แบบว่าเออเฮานี่บบเป็นหนังซื้อแบบ,บ,บเป็นหนังซื้อคือมูอย่างประมาณนี่เนาะก็คืออยู่ถาวรน,น้อยนะถาวรหูซึกงพิษนี่เฮ้าอุบรติเ,เหตุอย่างพิษน,น,นะนะพ้าตังแต่น้อยเฮาบรเิเฮียนเข้ากับโบเป็นเนาะ <laughs> พิษกับพิษที่เฮาบรเิเฮียนแั่แหละ,น,ะน้องแโด <laughs> กระว่าเป็นยังเนาะลายๆคนก็นยังสนอกสนใจอยากโออยากร่วมน้ำนองคือกันเนะาะแต่ว่าเพื่อนกะทักทายเข้ามาหลังไม่หละก่อช่องทางคิดโอแต่กะหายไปลายคนอยู่กะบอกว่าเพื่อนนี้อันได้เพิ่มเพื่อนมหาน้องแทโบนะแต่ว่าเพื่อนกะบอกว่าน้องนั่นบ่ฮ <c oughs> ับบ่เห็นบ่เห็นเนาะปกตินี่น้องกะแบบเซ็กเบเบงแบบ เพื่อนชุกมือแม่นบ่เลยถ้าว่าแอ็นมาแทนมันก็ต้องเด้งขึ้นอันนี้มองไมีเด้งเลยอืม,อมโดยส่วนลายคนที่ว่าทักหรือว่าเพิ่มเพื่อนมาในทั้งใดน,น้องละ่ะลายหรือว่าเฟซทั้งลายแต่ก่าอืมแต่ละคนที่ว่าทักเข้ามาในก็น้องน้องเห็นแล้วมีคนที่ว่าโอเคหรือว่าถึกใจอย,อยู่บ่ มามีเนาะโดยเจ็บเฮ้ยมาอันนี้เนาะ <c oughs> เป็นยังได้ใจอันบอกเรื่องอันนี้เนาะทุกคน <c oughs> จะน้อยชิงง,งว่าเรื่องกูแล้วบัต่อเรื่องเอิญน,นะนะ <c oughs> ทิ่ถามเรื่องมั่นเพื่อนเฮ็ดลายบ่ปีนี่นะ่ะใกล้ได้ไล่ไปได้แล้วโกนมั่นนะ <c oughs> ได้มันยังบม่หอนขอชิปสอบซะ มันกัมาหลายชวนก็มีแต่ส่วนน้อยประมาณอืออือโมซาพอเดินเื่อนก็เอาบ่คนมากกนมันซอยเอาทุกคนเอาอาจารยนมาเด้อน้องไฟที่ว่าบางเดียกทุกคนเลยมาซอยน้องเพลกกนมันเนาะมันมันสับปะลังมานะด้วยมันสับปลังอืมอ ถ้าว่าเป็นนุ่มนุ่มทั้งอันต่างบ้านเลยสะเพื่อนอยากมาพักมาเศร้าน้องแฝดแฉมาบอกมาเยี่ยมมายามมากล่มมันซอยจนเร็วนะได้คือการได้คือการแมนบปะอย่างดีได้มีผู้ซอยเนาะอืออียังคือเห็นแวบๆคือว่าใส่แอนเวนิวนางละบันีงใส่หลินจะซื้อเบิอร์น่ะหายนเบิืงเ้อร์น่ะเฮจี อืมคิดว่ามีคนหมันคนไม้แล้วสิเดอะโอ้ยหูควานายยิ่งโบใส่เบนนิวนางนี่บ่ใส่เบใส่นิ้วนางก็คือแบบนิ้วนางขางใส่มีคนจองคนหมันคนไม้ไว้เนาะมีเจ้าของอู้ดองแพดไปใส่ยังสิใสาเหตุแบบนี้ป่ะจ้าจากโมโมมีครูจักเท้านี่บ่ฮะว่าจะได้ถอดจุดไข่คิวได้แต่ว่าน้องใส่เบื้องครัวบ่ยกขคือมองดู ห่านเบิง่งงสายจั่มโอ้ยเนาะหูสาเหตุแล้วบาทแต่ว่าเจ้าใส่เนี่เจ้าบริโภคข้าวามา้บ่ใช่ไปดื่มใส่มม้อเลยอืมใส่แบบว่าลิ่นแบบใส่เป็นอันของประดับดย <c oughs> โอ้ยถอดเด้อบรเด้อคันาอยากใส่กับใส่เบื้องอื่นจากน้อยอันน้องสาวคอยสีข้นคาดนนเนะาะบริโภคจากเถื่อนเนาะ เห็นแบบแบบบ๊อบทูกคนเลยตอนนี้ก็คําเลยเนาะพันตีโปงปุ้งปุ้งเลยกะบริโอร่มกันโดนยังหลายเรื่องอยู่อยากว่าแต่ว่ามันคําเริ่มเบิดแซงเลยเนาะน้องแพร์เป็นสิวงามเลยพี่น้องเลยแต่ไหไปสิว่าคือบ่มาแต่เว้นเด้อว่ะคนผู้เจ้าผู้งามจะเจียวว่ะ เ้าจนมัง,ง่ามบิดหน่อยสิวา่าเนาะพี่ <c oughs> น้อง <c oughs> ว่าขั้นมาแตเบ้นกับบอพ่อเนาะนะดเพ่อหากาม,มาแต่นะก้าวาในการเฮ็ดเวียนการกลหมกกลมมันในจักมือสิเลวมันกะเฮงคธอเ่มันหลายสวนเนาะมีสวนใหญ่สวนนึงเออมีแต<อ>่สวนไม่ ก้นมันนี่แบบไส้ไส้ก้นไปเลยเอาเสียมค,คุดคุดคุดอันให้มันเห็นนั่นว่าหัวมันแต่ละหัวแต่ละติ่งอย่างซี่บอกโดยมันม,มีอันงนัดคือผลด้อืมมือหนึ่งในห้าก้นได้จัก,กระสอบมือหนึ่งะนะประมาณสองสามสอบเลยก้นแล้วตอนเทียงก็เอามาพักสองสามกระสอบสอบที่ห้าใส่เขานี่โดย อืมอ้มออาวเฮาเฮากลนกลนปลาว้จนแล้วแล้วค่อยพักค่อยผ่านที่หลังมาได้บอกอู้มันอันนั้นนะมันมันเพิินบพาผาเฮ็ดนะครับโอ้ยม,มันเหี่ยวโอ้ยยามันเหี่ยวยามันง่ามอย่างสี่บอกยามบ่อไร่ราคาบอกโดยอืมต้องแบบว่าคนคนได้พอประมาณหนึ่งหละเอามาพักมาผ่านต่างแหงโดยอืมทีนี่เขาเก็บไปได้บอลเรือทยอยขายเลยเขาได้หลย์สบแล้วก็เขากเอาไปขายประมาณสิบหรือซาน อืแต่ว,ว่าปีนี้น้องได้ขายแน่ละบ,บ้นี่ยังไม่ได้ขายก <c oughs> ำลังเริ่มเนาะโดยกำลังเริ่มคนพอดีได้น้องแพะเดีขายมันหลินบุญที่เศร้าได้บ้างเออจะกินทางไหนไก่เศ <c oughs> ้าเออลืมถามเนาะเป็นยังไงบุญที่ส่องที่ผ่านมากกินี่ได้ไปหลินอยู่บ่ได้ไปลเลาะไปทเที่ยวอยู่บ่ไปยุ่กับมันกับโมมวนนะมันบวมวงเงยอ, <c oughs> อืมยันว่าบ,บมว,มวมวนบมมีคู่ เออโบเดี๋ยวไปจังใดเขาเจ้าก็จับมือกันย่างเนาะบ่เห็นได้แตเวินบ่มีอืมน้องไปก็ไปน่ะไปกับแม่แล้วก็อ้ายแล้วก็เล่นน่องโอ้ไปตอนเว้นเลยตอนกลางคืนไม่ได้ไปบ่ันแรกเขาเป็นคนดีอะออโบมีหมู่บ่นางเลยว่าจังได๋มันบ่มีหมู่แล้วก็เงินมากรบโบมีแล้วก็บ่คิดปวดอยากไปแล้วโบก็มาส่งขี้มวนโอ้เพราะว่าเฮาก็ได้ไปเบิ่ง อภายในงานแล้วตอนกลางเว้นว่ามีอย่างน่เนาะตอนกลางคืนกะแตกต่างแต่ว่ามีวงดนตรีเนาะโดยอืมถ้าว่าเฮามีเงินเข่าไปกินเบาะกินเบียร์เบียร์มันแพงมีมูนมันกะมวนอีกแบบเนาะโดยอืมลังเท่าไรน้องหละคือว่าแพงเพราะว่าว่าเจ็ดแสนปลายบอกเจ็ดหนึ่งนะเจ็ดน้อยนะเจ็ดแสนปลายกับเป็นเงินบาทประมาณพันกว่าเนาะโดยอืมอ เออแบบว่าสําหรับน้องแพทย์นี่รู้สึกว่ามันแพงเงินบอ้ยอันแพงอู้กินมะลงดอกถ้าว่ากินเบียร์ซื่อนี่แซบเนาะโดยถ้าว่าซื่อกินเบียร์นี่กินมะลงมันบะโดยแบบนี้ต้องมีคนเลี้ยงเนาะกินได้เลี้ยงตู้ได้หมดเโอ้สายตู้ตัวนี้พี่น้องเลยอืออ้าปกติน้องก็กินได้ไยบอ้วมันก็ได้กินก็ไม่ได้รลายหมูดอาเฮาไปคุดข้ออ่อน ออืแบบว่าลองลองกินจิบๆเนาะด้วยคอสมัครเล่นพี่เนาะไปแต่ตอนเว้นมันกับบะมวนแล้วนะมวนเด็ดม,มีมีมูยมมู่บาษาหมไวรุ่นเสมอเนี่ยแถวบ้านแถวเฮือนนี่นะมีกับบะร้ายรำสองสามคนเลยอืขอข้าไปสซเบิร์ตมูแต่ก่อนนอ่ะขัไปหาขึ้นมาเลยเออ อย่าเงินอยู่ในบ้านในในเมืองเทานี้อยู่ไทยไปไทยพูดโดยอืมจังไดหมู่ไปแล้น้องแพทย์บอกขึ้อยากไปบ่ก็อยากไปอยู่แต่ว่าไม่มีคนมาให้ไปอืมอืมก็คือน้องเคยบาเลยเนาะเลยลูกสาวผู้เดียวพี่น้องเลยไปทางใดกันยากเนาะเลยถ้าว่ามีโอกาสกะอยากไปเที่ยวไปลินย่บ่อยากไปเบิรงกย่บ่ะไม่อยากไปอยู่แต่ว่าม มีหมูหลักเงินกับบุ้มอือหือันไปละข้าวนี่กะเพื่อนกรบโผ่หายไปบ้านางแบบช่วงที่เพื่อนยังบ้านในแถาบันไดอยังประมาณนี้หายไปถ้าไปแบบยมุกอยู่อย่างนี้ไปล่ำมือล่มสองเพื่อนกระป่อยอยอะโอ้หมายถึงว่าไปเหตุงานเป็นสองเดือนสามเดือนอย่างประมาณนี้นะบ่านซุ้งออบ่านซุ้งบันไดบ่านไหสิเป็นไปได้เนาะโดย บที่เด่เนาะทุกคนลูกสาวผู้เจ้าผู้งามแต่หักแต่แพงขนาดนี้แบบว่าเงินก็อยากได้อยู่แต่ว่าบุก้าปะลูกไปเนาะแบบว่าเพื่อนก็เป็นห่วงแหละโดยความที่ว่าน้องกับโบได้หนังสือแล้วก็รโบเคยไปใส่เนา <c oughs> ปะปะโบได้เวซี่ถามว่าได้ครูได้คิงสิเป็นอะไรแต่น้องแพรเป็นกันไดนทีปล่อยเร่องว่า,าได้ครูได้คิง หมายถึงว่าถ่ายมีคููมีคนหักอยู่พุ่นเพิ่งจี่อยให้ไปบ่เรือยังไงโอ้ท่านน้บุษันอากันพิ่นก็บ่กล้าปป่วยแล้วเนาะเบ่ความหมยนะถ้าว่าเฮาเขาคุยกันเข้าใจหัางมากหรือว่ามันไม่อย่างะมานนี่นะไปได้บอนองล่ะได้อืมไปได้อยู่บริบริติตตรงนี้เนาะโดยอืมแต่คือเรื่องที่ว่าคือน้องเอาถ้าไปอยู่เลยได้จ้ะ อันนี้จะอยู่ก็ได้เพราะว่าเราเป็นลูกสาหลานเจ้พ่อแม่แถวมากแต่เราไม่มีผู้บงโอ้พูดนะทุกคนเลยลูกกันวานแปลว่าลูกชาวพอเดียวเนาะแกหันแกนมีข้อมีข้อวบลเล่วนะเดี๋ยวมีอายสองคนมั้นะมีสองคนอืมแปลว่าถ้าว่ามีคู่กะไปอยู่ไปรักเป็นทานมาไร่เนาะเ<ม>ที่ยวไปเ<ม>ที่ยวมาด <laughs> ได้อยู่อืม ถามามีกเทีย่ยวนึงเนาะปัจจุบันนี่หัวใจเปนน็นยังไงล่ะยังว่างคือเกาขึ้นมาเสียงเบาเลายนะให้มาเจ็บคอเนาะสบายเบาลายเจ็บคอพอดีหัวใจย,วใวใยังว่างคือเกาควมสดดในการยังได้เจักเปอร์เซ็นต์น้องล่ะร้อยเปอร์เซน็นต์มามน้องแพทย์บอกไปว่นมาทุกคนแบบว่าถา่านอง่นตัวนะ ว่าน้อง่นตัวแบบมีคนโอคนล่มอยู่แล้วล่ะมีแฟนอยู่แล้วเขาถามมกไปบนมาซี่พิ่นต้องลงตอบเนาะแต่นี่ยังยืนยนันคำเก่าสุรอยเปอร์เซ็นต์ว่าหัวใจยังว่างคือเกา่าเนาะยังเปิดนะครับนมๆค่ามาคุยยูแมนบนอลละเปิดคือเก่าจนกลัวจีพอเนื้อคู่เนาะโหนอง่นกระบอสบาย เป็นไข่มะนะโดยอืมเป็นในเจ็กมือแล้วสองสามมือกิ่งหานได้ยังมาลงอืมอากาศเปลี่ยนเนาะโดยแต่ช่วงช่วงวันที่สองนะล่มหนาวบัดหลังวันที่สองมาแดดฮอนอบเอ้าโดยไงเมื่อนี้ก็เริ่มล่มหนาวมาอีกแล้วเนาะโดยมันเปลี่ยนอากาศเมื่อไหร่่นอากาศ ปั๊บไปปั๊บมาพี่น้องเอ้ยฮะอย่างไรก็ก,กินยาพักผ่อนไลๆเนาะอย่าไปคุดมันตากแดดหลายเดี๋ยวสีบปเศร้จาจักเถื่อะ <c oughs> <c oughs> สำหรับหนุ่มคนไหนที่ว่าถึกไอ้ใจถึกชะตาน้องแพทย์เนาะอยากโอ้อยากลมกะทักไทยกันเข้ามาได้เนาะน้องแพทย์โดยปัจจุบันนี้ใส่เฟซกับอย่างก็เฟซกับไลน์เฟซกับลน์เนาะโอ้มีวอนแอปน้ำอีกโอ้อือ โอเคเนาะพี่น้องกะโอลมกันพอเฮงพอสมควรแล้วก็ได้ขอโตจบคลิปก่อนขอโตเมื่อก่อน,อนมาในคำแล้วพี่น้องเลยิยล่มเบิดแสงแล้วเนาะผูกงวกับข่าวรักข่าวแรงแลยกะสุดท้ายนี่ก็ขอให้น้องแพทย์เนาะพบเจอแต่คนดีๆเขามาได้ชีวิตพบพ่อนคนที่จริงใจในสมหวังไวไวเนาะ สำหรับคลิปนี้อ็อขอกล่าวคำว่าสบายดี